นี่ตอน6 โมงเช้า ของบ้านรักไทยนะครับ โอ้โหหมอกขึ้นมาเต็มเลย สวยมาก โอ้ยสวยมากเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าวันที่ 4 นะครับ เราก็ยังอยู่ที่บ้านรักไทยนะครับ โอ้โหอันนี้คือ ประทับใจมากมันหมอกเต็มไปหมดเลย แล้วก็ได้ทำบุญกับ พระนะครับช่วงเช้าสบายใจดี ก็มาเก็บความสดชื่นยามเช้านะครับ ก่อนออกเดินทางต่อ ผมก็มาพักในวันธรรมดานะครับ ก็ช่วงเช้าก็จะได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านเขานะครับ ประทับใจมาก มันดีไปหมดเลยอะ
บ๊ายบาย ประทับใจมากเลยนะครับที่นี่ ถึงเวลาเดินทางต่อละ ที่นี่ควรอยู่ให้เต็มวันเลยนะ ที่ต่อไปนะครับ เรากำลังจะขับรถไปที่บ้านจ่าโบ่กัน แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็น ที่ปายนะครับ ไปพักผ่อนอีกวันหนึ่ง ไปเดินทางกัน ว้าว ถ้าไปปางอุ๋งก็ ขวา ดีที่เรามาเมื่อวานแล้ว คุ้มค่ามากเลย โอ้ วิวสวยมาก ที่ประทับใจคือมันไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ มันคือวิถีชีวิตเขาด้วย มันประทับใจมากเลยนะครับ ขามาเส้นนี้เราขึ้นแบบ ถนนโค้งแทบจะเป็นโค้งพับผ้าเลยนะครับ ขาขึ้นเนี่ยยังง่ายอยู่ ขาลงนี่จะยากกว่าขึ้นอีกอันตรายมาก สวยมากเลย เลี้ยวเข้าเส้นไปปลายนะครับ ชึบ โอ้ ห้องน้ำสาธารณะ จ่าโบ่ 3 กิโลเมตร แป๊บๆก็ถึงแล้ว ก่อนถึงก็จะเป็นทางโค้งซิกแซกนิดหน่อยนะครับ โอ้ ไม่น้อยแล้ว ประเด็นคือ ถนนไม่ดีด้วย โอ้โห โหดมาก โอ้ ว้าว มาถึงแล้ว อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ แต่วันนี้ไม่แวะ ถ่ายแป๊บหนึ่งในเวลากลับ เหนื่อย ที่จอดรถไม่ค่อยเป็นมิตรกับคันใหญ่ๆเท่าไหร่เลย อ๋อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ ปั๊บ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  เอา ชุบ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเค เดี๋ยวนะปรับโช้คก่อน นี่เป็นจุดชมวิวตรงกิ่วลมนะครับ ก็เป็นจุดแวะพักรถแหละ หลังจากขึ้นดอยมายาวๆพับไปพับมา ก็จะเป็นทางลงยาวละ แล้วลงแบบ โอ้โห พับไปพับมา โอ้วิวสวยมาก อันนี้สวยกว่าจุดชมวิวเมื่อกี้อีก โอ้โห โอ้ถนนไม่ดีถนนไม่ดีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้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  วิวก่อนเข้าโค้งนี่ใครมันจะไปมีสมาธิเข้าโค้งวะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ปายแล้วนะครับ อีกสักแป๊บน่าจะเข้าไปที่ตัวเมือง
<laughs> วาร์ปมาที่โรงแรมนะ เป็นโรงแรม B2 Pai Premier Resort นะครับ ก็ gopro ไปครับ firmware เจ๊งนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย นั่งซ่อม gopro ทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรอีกเลย ก็ตกเย็นก็มาที่ถนนคนเดินนะครับ มาหาซื้อกับข้าวกินกัน ก็ยังคึกคักอยู่นะที่ปายนะครับ แล้วก็มาแวะซื้อข้าวที่ร้านอาหารบ้านปาย ไปกินกันที่โรงแรมกัน เช้าวันที่ 5 ที่ปายนะครับ อันนี้ที่พัก B2 Premier ปายนะครับ ก็จะมาเล่าเหตุการณ์ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้นะ มันมีปัญหาเรื่อง gopro 10 วันนี้คือ ขากลับมาวันที่ 4 เนี่ย ไฟล์หายหมดเลย <laughs> เอาอีกแล้ว ก็ไม่ไหวก็เลยต้องโทรไปหา support อะไรเงี้ยนะครับ ไปเช็คแล้วก็ไปหาข้อมูล จากต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็จนรู้ว่า firmware อัปเดตล่าสุดของตัว gopro เนี่ยมีปัญหา ทำให้เกิดสารพัดปัญหาเลยครับ แต่ที่สำคัญคือทำให้ไฟล์หาย <laughs> แต่ดีว่าไป ใช้โปรแกรม recovery ไฟล์ก็เอากลับมาได้บ้างบางส่วนนะครับ โหวุ่นวายมาก งั้นวันนี้ก็ จะเป็น gopro ที่downgrade ตัว firmware ไป ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ น่าจะมีภาพอะไรมาให้เพื่อนๆดูได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปห้วยน้ำดังแล้วก็เข้าตัวเมืองเชียงใหม่ไปเลย แล้วก็ขับวนเชียงใหม่เล่นๆก่อนกลับนะครับ
อาหารเช้า ที่ปาย แล้วก็ ออกโรงแรมแล้วนะครับ ออกสายหน่อยวันนี้ ขับติดกันหลายวันเริ่มล้า วันนี้เราจะชิวๆหน่อย ก็กำลังเดินทางไปห้วยน้ำดังนะครับ แวะไปเก็บภาพระหว่างทางนิดหน่อย กำลังออกจากปายไปห้วยน้ำดังกันนะครับ อันนี้ Google พามา อีกเส้นหนึ่งสวยดีเหมือนกัน แต่ทางค่อนข้างเล็กนะครับ ทำความเร็วไม่ได้ด้วย มีหินมีทรายเต็มไปหมดเลย ในอุทยานแล้วนะครับ ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 50 บาท แล้วก็มอไซค์อีก 20 เป็น 120 ก็ต้องมีเรื่องฉีดวัคซีน มีเช็คอินอะไรด้วยนะครับ หลายอย่าง เมื่อกี้เกือบล้มตรงหน้าป้อม <laughs> ทางเข้าก็จะเป็นทางแคบๆชันหน่อยนะครับ ตอนนี้ 10 โมงอุณหภูมิ 17 องศา กำลังเย็นสบาย โอ้ แต่ถนนไม่ดีเลย อ้อ เข้ามาสักพักถนนจะดีขึ้นแล้วครับ ทั้งแคบทั้งน่ากลัวเลยนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ ไม่น่าสวนกันได้ โอ้ เข้าไปลึกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เห็นมันชี้ไปทางขวาลองดูก่อน แสงสวยมากครับ อุณหภูมิวันนี้ 13 องศานะครับ เย็นๆกำลังสบาย กลับจากห้วยน้ำดังแล้วนะครับกำลังจะเดินทางเข้าตัวเชียงใหม่ ขากลับก็จะเป็นเส้น ทางลงชันๆละต้องระวังพอสมควร อากาศดีมาก กลับมาเส้นหลักละกลับไปเชียงใหม่กัน Go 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 วู้ โอ้ แก๊งพี่ฮาเล่มากันเต็มเลย เมื่อกี้ไม่รู้ทุกคนเห็นทันหรือเปล่านะครับเต็มทั้งโรงเรียนเลย น่าจะสนั่นกันนะ โอ้โห แยกนี้เลี้ยวขวาไปเชียงใหม่นะครับแต่ เดี๋ยวจะพาไปหมายลับ ร้านส้มตำที่แม่โจ้นะครับเขาเรียกส้มตำหลังมอ อร่อยมากเด็ดมาก เดี๋ยวแวะไปซื้อไปกินที่โรงแรมกัน อันนี้แยกแม่มาลัยปายนะ น่าจะแถวๆนี้เนาะ ทางเข้าจะอยู่ใกล้กับศูนย์วิจัยพืช ของแม่โจ้ตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็น ตลาดแม่โจ้ จุดสังเกตคือตรงสะพานลอยข้างหน้านะครับ จะมีซอยซ้ายมือ ใครที่มาจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็คือจะวิ่งฝั่งตรงข้ามมาแล้วก็ยูเทิร์นเมื่อกี้ ขวามือก็จะเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ไปร้านไหนดี ร้านแรกเนาะ ถ้าเข้ามาจากมอแม่โจ้มันจะมีประตูทางออกด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงโซนนี้มันก็จะมีหลายร้านเลยไม่รู้ว่ามีร้านไหน เหลือรอดอยู่บ้างแต่ ตรงขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นร้านดั้งเดิมเลย เราก็จะมาซื้อตรงนี้แหละ คนเพียบเลยบ่ายโมง จอดตรงไหนได้บ้าง ว้าวทำหลังคาอะไรใหม่ละ โอเคมุดเข้าตรงนี้แล้วกัน กล้วยเขาอร่อยมากนะครับร้านนี้ คิดถึงจังเลย จริงๆจะมีร้านเปิดใหม่เข้าไปข้างในอีกนะครับ แต่เมนูที่เราโปรดปรานก็จะเป็นตำแคบหมูหมูยอนั่นแหละ เส้นทางที่กำลังจะไปโรงแรมเรานะครับ โรงแรมชื่อเซนศาลา อยู่ติดกับ อยู่ริมน้ำปิงเลย หวังว่าจะได้เห็นวิวอะไรสักอย่างนะ <laughs> ไม่มั่นใจ ในเส้นนี้ผมก็วิ่งมาจาก ตลาดรวมโชคนะครับ เดี๋ยวสักพักมันก็จะไปเลียบ น้ำปิงนี่แหละ300 เมตร200 เมตร ไหนวะ ปึ๊บปึ๊บ นี่แหละหมูลงก่อน ได้ไหมได้ไหม สะอาด โอ้ หมอเข้าไปกัน ถึงแล้วนะครับวันนี้เซนศาลาที่เราพัก เป็นห้องพักของเรานะครับห้องเบอร์8อันนี้คือโรงแรม เซนศาลานะครับ โรงแรมดีมากสวยมาก แต่เสียดายห้องอันนี้ไม่ได้ ระเบียงนะครับแต่ได้วิว น้ำปิง เป็นห้องดีลักซ์นะครับ โอเคเลยแค่นี้ใช้ได้แล้ว นี่เขามีจานช้อนส้อมให้ด้วย เยี่ยมเลย โอ้ห้องน้ำดีมาก กว้างขวางสะอาดมาก เยี่ยมเลยครับ
นี่นะครับก็เป็นมื้อเที่ยงที่ ได้มาจากร้านส้มตำหลังมอแม่โจ้นะครับ ดูปริมาณโคตรเยอะ ล้นถ้วยเลยนะครับอันนี้จะเป็นตำแค่หมูหมูยอแล้วก็ อันนี้จะเป็นลาบหมู นะครับ อันนี้จะเป็นขนมจีนแล้วก็ ข้างหลังนี้จะเป็น กล้วยทอด อันนี้ก็ ปีกไก่เย็นหมดละกว่าจะมาถึง อันนี้ก็ กำลังซ่อมไฟล์จาก ตัวการนะครับ GoPro firmware GoPro 10 firmware นี่ต้องใช้คำว่าพังจริงๆพังพินาศจริงๆนะซ่อมกันไปไปกินข้าวกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูวิวระหว่างที่กินข้าว นี่ วิวริมน้ำปิงสวยมาก กินก่อน
ในห้องแล้ว
บรรยากาศยามเย็นนะครับที่เซนศาลา สวยมากเลย มื้อเย็นของคนขี้เกียจนะครับ <laughs> ตอนแรกก็ตั้งใจว่าเย็นวันที่ 5 เราจะพาเที่ยวที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับแต่ไม่ไหว มันล้ามา 5 วันก็ แช่อยู่ที่โรงแรมทั้งวันเลย แล้วก็สั่งเป็นเนี่ยนะครับ เป็นพิซซ่าฮาวายเอียนง่ายๆเลย แล้วก็เป็น ชื่ออะไรนะ ผักขมอบชีสนะครับ แล้วก็กินกับเบียร์ แค่นี้นะครับวันที่ 5 ก่อนเดินทางวันพรุ่งนี้นะเดินทางไกลก็เลย วันนี้ขอเป็นวันขี้เกียจ1วันแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะถ้ามีแรงน่าจะขับรถเที่ยวตัวเมืองเชียงใหม่ให้สักรอบหนึ่งแล้วก่อนที่จะกลับไปที่กรุงเทพกันนะครับ โอเคขอกินกันก่อนแล้วกัน สำหรับ EP 4 นี้นะครับก็คือจะจบที่เชียงใหม่นี้นะครับแล้วก็ส่วน EP หน้าจะเป็นบทสรุปนะครับว่าการเดินทางทั้งหมดเราเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะครับสวัสดีครับ